ขอละค่ะ งานเปิดตัว Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนวันที่ เจ็ด Apple ได้ส่งการ์ดงานเปิดตัว Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แน่นอนว่างานจะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า นี้ก็คือประมาณวันที่ สิบสี่ ตอนเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ สิบห้า พอดีเลยค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อรุ่นจะเปลี่ยนไหม จะว่าไปนะ สิบสาม เนี่ยฝรั่งเขาก็มองเป็น สอง ด้านค่ะ บ้างก็ว่าแบบเป็น lucky number บ้างก็แบบเฮ้ยเป็นเลขอาถรรพ์หรือเปล่าทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะปีนี้ Apple จะเปลี่ยนชื่อรุ่นชื่ออื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่ iPhone 13 ซึ่งก็มีลือกันว่าเอ๊ะจะเป็น สิบสอง เอส หรือเปล่า แต่จากภาพซิลิโคนของ Apple นะที่หลุดออกมานั้นแอบเห็นชื่อ iPhone 13 ชัดเจนอยู่เลยนะ ส่วนปีนี้ค่ะคาดเดากันว่าจะมีการเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันก็คือ iPhone mini จอ ห้าจุดสี่ นิ้ว iPhone 13 จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone 13 Pro จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone 13 Pro Max จอ หกจุดเจ็ด นิ้วเหมือนเดิมค่ะมาในฝั่งของดีไซน์กันบ้างค่ะ เขาลือกันว่าจะเปลี่ยนเล็กน้อยจากผังการออกแบบแม่พิมพ์เคส แล้วก็เครื่อง dummy ที่หลุดออกมานะคะ จะเห็นว่า iPhone 13 การดีไซน์ของเขาเนี่ยโดยรวมยังเหมือน iPhone สิบสอง ค่ะ ปรับรายละเอียด detail เล็กน้อย รอยบากหน้าจอตรงนี้นะ เขาบอกว่ามันจะเล็กลงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วโมดูลกล้องข้างหลังเนี่ยจะใหญ่ขึ้น ส่วนตัวเครื่องเขาบอกว่ามันจะดูหนาขึ้นเล็กน้อยค่ะ มาตำแหน่งของถาดใส่ซิมเนี่ยกับปุ่ม power ดูแบบว่าจะขยับลงมาด้านล่างเล็กน้อยค่ะ เข้าสู่ในเรื่องของชิปกันบ้างค่ะ ชิปรอบนี้นะเป็น เอ สิบห้า Bionic จากของเก่าคือ เอ สิบสี่ Bionic ค่ะ พัฒนาบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตรนะทำงานเร็วแรงขึ้น ส่วนการเชื่อมต่อ ห้าจี นะคะ จะเปลี่ยนมาใช้ Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบ ชิปโมเด็ม ห้าจี ตัวใหม่จาก Qualcomm เลยค่ะ ที่พัฒนาบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตรเหมือนกันเลย ถามว่าแล้วยังไงใช่ไหมมันทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น แถมรองรับทั้งย่านความถี่ เอ็ม เอ็ม Wave แล้วก็ Sub หก กิกะเฮิรตซ์ ค่ะแถมเขายังมีข่าวลืออีกนะว่าจะปรับแต่งให้สามารถเชื่อมต่อดาวเทียมสื่อสารได้ด้วย อ้าว สื่อสารดาวเทียมเอาไว้ทำไมใช่ไหมคะ ก็เอาไว้โทรออกรับสายเวลาไปในพื้นที่ที่แบบเครือข่ายมือถือเข้าไม่ถึงค่ะ แปลว่าถ้าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเนี่ยเราก็ยังสามารถโทรออกได้ แต่จันคิดว่าเขาน่าจะให้ใช้เวลาฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ เฉพาะตอนเข้าโหมด emergency อะไรแบบนี้ และแน่นอนว่าการใช้งานจะใช้งานได้แค่บางประเทศเท่านั้น เนื่องจากแต่ละประเทศเองก็มีข้อกำหนดการใช้งานที่แตกต่างกันไปค่ะมาในเรื่องของความจุกันบ้างแหมคนชอบอะไรแบบจุๆใช่ไหมความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก แต่ปีนี้เราอาจจะได้เห็นความจุสูงสุดเป็น หนึ่ง เทจากเดิมที่มีแค่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเท่านั้น แล้วแบตเตอรี่อึดขึ้นหรือยังคะ iPhone เนื่องจากแผนวงจรภายในนะคะ มีการออกแบบใหม่หมดเลย คือเขาผสมผสานช่องใส่ซิมเข้ากับเมนบอร์ดเลยทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยมีเพิ่มขึ้น ก็แปลว่า Apple เนี่ยเขาเลือกเพิ่มแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองมีข่าวลือออกมาว่าความจุแบตเตอรี่ของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง มิลลิแอมป์เพิ่มขึ้นจากเดิมคือ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ก็นิดเดียวเองนะส่วน iPhone 13 และ iPhone 13 Pro นะคะ แบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันเก้าสิบห้า มิลลิแอมป์ส่วน iPhone 13 mini นะคะ แบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหก มิลลิแอมป์เมื่อมารวมกับประสิทธิภาพการทำงานของชิป เอ สิบห้า แล้วนะ ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้น คาดว่า iPhone 13 Pro เนี่ยจะสามารถใช้งานได้นานขึ้นถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มีข่าวอีกว่าปีนี้ Apple อาจจะวางขายอะแดปเตอร์ใหม่ ยี่สิบห้า วัตต์ชาร์จได้เร็วขึ้นเลยทีเดียว โอ้โห ยี่สิบห้า วัตต์นี่เร็วเลยใช่ไหมคนอื่นเข้าไป หกสิบห้า วัตต์แล้วนะคะพี่ทิม ส่วนตัวเครื่องค่ะ หนาขึ้น ศูนย์จุดสองหก มิลลิเมตรค่ะ เนื่องจากใช้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อยังเป็น Lightning เหมือนเดิม ดังนั้นใครที่รอ ยู เอส บี ซี ก็อาจจะไม่มาหรือเปล่านะ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Pro Motion Display ค่ะ ปรับขนาดรอยบากบนหน้าจอให้มีขนาดเล็กลง ย้ายช่องลำโพงมาไว้ที่ขอบจอค่ะหลังจากที่รอมานานนะคะ iPhone 13 เนี่ยจะได้ใช้งานจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้ว สักทีเนอะหลังจากที่มีข่าวลือตั้งแต่ iPhone สิบสอง Apple จะใช้เทคโนโลยีใหม่ แอล ที พี โอ แต่คาดว่าน่าจะมีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นค่ะ ซึ่งผู้ผลิตหน้าจอให้เนี่ยก็คือ Samsung เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย ข้อดีของจอ แอล ที พี โอ นะคะ นอกจากจะได้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้ว จอนี้ยังใช้พลังงานต่ำกว่า เพราะว่าหน้าจอเนี่ยสามารถเปิดปิดแต่ละพิกเซลบนหน้าจอได้ค่ะ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้นานขึ้น ไม่ต้องชาร์จบ่อยเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือ always on display สำหรับแสดงข้อมูลสำคัญสำคัญบนล็อกหน้าจอค่ะ เอ๊ะ แต่อันนี้ก็ควรจะมานานแล้วใช่ไหมคะ มาในเรื่องของกล้องกันบ้างค่ะ แหมผู้หญิงอย่างเราชอบเรื่องกล้องใช่ไหม ในส่วนของ iPhone mini หน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว และ iPhone 13 จอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยจะมาพร้อมกล้องหลัง สอง ตัว ก็คือเลนส์ wide และ Ultra Wide ค่ะ แต่จะปรับการวางตำแหน่งใหม่นะคะ กล้องเป็นแนวเฉียงเลย จากตอนแรกเขาเป็นวางเป็นแนวตั้งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาใส่เซ็นเซอร์ชิปเข้าไปค่ะ เป็นเซ็นเซอร์กันสั่น ซึ่งตอนแรกเนี่ยเซ็นเซอร์นี้จะมีเฉพาะ iPhone Pro Max เท่านั้น แต่ปีนี้ใส่มาให้ครบทุกรุ่นเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ Apple เขายังใช้เซ็นเซอร์ถ่ายภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น กล้องหลังมีขนาดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ทำให้โมดูลกล้องหลังเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นเล็กน้อยค่ะ ส่วนรุ่น Pro จะมีการอัปเกรดเลนส์ Ultra Wide เพิ่มจำนวนชิ้นเลนส์เนี่ยเป็น หก ชิ้นเลนส์จากตอนแรกมี ห้า ชิ้น เพิ่มรูรับแสงเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ทำให้รับแสงได้มากขึ้น ทำให้การถ่ายภาพในแบบสภาวะแสงน้อยเนี่ยได้ดีขึ้น รวมถึงอัปเกรด Auto Focus ด้วย ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ทีนี้พอขึ้นชื่อว่ารุ่น Pro ก็ต้องมีอะไรแบบพิเศษกว่ารุ่นอื่นใช่ไหมคะ มันจะมีฟีเจอร์สำหรับ Photo and Video ก็อาจจะมีโหมด Portrait ที่จะใช้งานกับการถ่ายวิดีโอได้แล้ว คือถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ ทำให้มี bokeh สวยๆได้สบายเลยค่ะ ก็เอาใจคนทำวิดีโอมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีการรองรับการถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงแบบ ProRes นะคะ ก็เรียกว่าความละเอียดเนี่ยมากกว่า โฟร์ เค เลยสำหรับคนทำวิดีโอแบบมืออาชีพเลยค่ะ นี่ใครที่ชอบไปออกแบบกางเต็นท์ดูดาวนะคะ เขามีโหมดถ่ายดาว Astro Photography นะคะ จะทำงานเวลาที่เราเอา iPhone เนี่ยส่องไปที่ท้องฟ้าตอนกลางคืน ก็จะมีระบบตรวจจับดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วก็ปรับการตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยค่ะเขายังมีการพัฒนาฟิลเตอร์ใหม่ด้วยนะ คือเอา เอ ไอ เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ก็คือช่วยให้คนและสิ่งของเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาเราถ่ายเข้าไป ส่วนเซ็นเซอร์ LiDAR ก็ยังมี สอง กระแส ก็คือตอนแรกเขาบอกว่าจะมีให้ทุกรุ่น แต่นักวิเคราะห์ขาประจำเขาบอกว่าจะมีเฉพาะรุ่น Pro เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนกล้องหน้าค่ะ จะมีการปรับปรุงการทำงานของ Face ไอ ดี ช่วยให้เราสามารถปลดล็อกเวลาใส่หน้ากากได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้เราก็ต้องใส่หน้ากากทุกวันใช่ไหมดังนั้นการที่สามารถปลดล็อกผ่านหน้ากากได้ก็จะเป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่ MagSafe นะคะ เขาจะเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยทำให้การยึดติดกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแน่นหนาเข้าไปยิ่งขึ้นค่ะ ตอนแรกก็แน่นอยู่แล้วนะ ในส่วนของคอยแม่เหล็กเนี่ยสำหรับการชาร์จไร้สายก็จะใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้สามารถจัดการความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ชาร์จไฟในกำลังวัตต์ที่สูงขึ้น ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าจะถึงเวลาของฟีเจอร์ reverse charging แล้วหรือเปล่า ใช้ iPhone ในการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้อีก อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมก็เอา AirPods มาวางหรือเอาเครื่องอื่นๆมาวางได้ส่วนเรื่องสีนะคะที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันมากเนี่ยเขาบอกว่าจะมีสีใหม่ทั้งหมด สอง สี อันแรกก็คือสีดำด้านจะมาแทนสี Space Gray นะคะ แล้วก็มีสีส้มที่อาจจะมาใหม่ในปีนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะมาจริงหรือเปล่า นอกจากนี้นะคะ ตัวกรอบ Stainless Steel เนี่ยเขาจะใช้สารเคลือบใหม่ช่วยลดรอยนิ้วมือแล้วก็รอยเปื้อนต่างๆค่ะทำให้แบบเป็นรอยนิ้วมือยากขึ้น Touch ไอ ดี แบบฝังใต้จอที่หลายคนกำลังพูดถึงยังไม่มานะคะ มาต่อกันที่ Apple Watch Series เจ็ด กันบ้างค่ะ จะมีไฮไลท์อะไรน่าสนใจบ้าง หลายคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ Apple Watch อยู่แบบเหลี่ยมๆใช่ไหมแจนก็อยากได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่อยากจะบอกว่ารู้เปล่าของจริงยังไม่เปิดตัวเลยนะ แต่ของปลอมขายเกลื่อนเซินเจิ้นแล้วค่ะ ในราคาเรือนละ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย หยวนเท่านั้น หรือประมาณแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งของปลอมนี้มาจากไหนก็แน่นอนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากข่าวลือที่เขาออกมาก่อนหน้านี้แหละ แล้วก็ผลิตเลียนแบบเลย แล้วถามว่าแล้วมันใช้ระบบปฏิบัติการอะไรใช่ไหมระบบปฏิบัติการเนี่ยเขาจะใช้แบบครอบให้ดูคล้ายกับ Watch โอ เอส มากที่สุด ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้เหมือนของแท้แล้วค่ะ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของ Apple Watch Series เจ็ด ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง มาเข้าเรื่องดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่า เขาบอกว่าเป็นการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ในรอบ สาม ปีเลย หลังจากที่แบบว่าเขาใช้ดีไซน์แบบเดิมมาตั้งแต่ซีรีส์สี่ ซีรีส์ห้า ซีรีส์หก รอบนี้นะ ตัวเรือนจะเปลี่ยนไปใช้ดีไซน์กรอบเหลี่ยมเหมือน iPhone สิบสอง แล้วก็ iPad Pro ค่ะ แล้วหน้าจอนี่หน้าจอใช่ปะจะเปลี่ยนไปเป็นจอแบนแทนการใช้จอโค้งค่ะส่วนขอบจอจะทำให้เล็กลงทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมากขึ้น แต่ตัวเรือนจะมีความหนาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ เขาใช้เทคนิค lamination ค่ะ แบบใหม่เลย ยกหน้าจอให้เข้าใกล้กระจกด้านบนมากขึ้น ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้ร่วมกับเคสนาฬิการุ่นเก่าๆไม่ได้ โอ้โห แล้วอย่างนี้แบบทำยังไงอะที่มีอยู่แล้ว นอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแล้ว คราวนี้ค่ะ ตัวเรือนยังมีขนาดให้เลือกเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเดิมทีเนี่ย Apple จะมีขนาดตัวเรือนให้เลือก สอง อันก็คือ สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ แต่ในปีนี้นะจะเพิ่มมาให้อีก สอง ขนาดรวมเป็น สี่ ขนาด ส่วนขนาดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ รุ่น สี่สิบห้า เนี่ยจะขนาดจออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วใหญ่ขึ้นแน่นอน นอกจากนี้นะเราจะได้เห็นหน้าปัดใหม่ๆที่เพิ่มฟีเจอร์ให้รองรับกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นด้วยส่วนเรื่องสายนะคะ มีนาฬิกาไซส์ใหม่ สายก็ต้องมีขนาดใหม่มาขายอยู่แล้วค่ะ แต่คนที่สะสมสายรุ่นเก่าไว้เยอะๆเนี่ยจะทำยังไงดีอะเปลี่ยนขนาดต้องซื้อสายใหม่หมดหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงค่ะ สามารถใช้ร่วมกับสายเดิมที่มีอยู่แล้วได้ โดยรุ่น สี่สิบ เนี่ยจะใช้กับ สี่สิบเอ็ด ได้ ส่วนรุ่น สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า จะใช้สายร่วมกันได้ค่ะ เอางี้เข้าใจง่ายๆค่ะ ตัวเรือนใหม่สามารถใช้กับสายเก่าได้ แต่สายใหม่ไม่สามารถใช้กับตัวเรือนเก่าได้ค่ะ Apple Watch Series เจ็ด รอบนี้นะคะ จะมีหลากสีสันใหม่ให้เลือกเลย เหมือน iMac รุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ นิ้วที่เปิดตัวในปีนี้เลยค่ะ จากภาพ render ที่หลุดออกมานะ มีหลากสีมาก ทั้งสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ สีเงิน สีใหม่ก็มีแบบสีเขียว มีหมดเลยค่ะ มาดูในเรื่องของวัสดุกันบ้าง รุ่นพื้นฐานเขายังใช้ตัวเรือนแบบอลูมิเนียมค่ะ แต่มีข่าวลือว่า Apple เนี่ยเขาอาจจะยกเลิกรุ่นที่เป็นวัสดุพรีเมียมอย่างไทเทเนียม เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูง รวมถึงยกเลิกรุ่นพิเศษที่เป็นเซรามิกด้วยค่ะ หรือว่าตัวเรือนทองคำมาดูในเรื่องของสเปคกันบ้าง แน่นอนของใหม่ก็ต้องเร็วและแรงขึ้นใช่ไหมคะ Apple Watch Series เจ็ด จะใช้ชิปใหม่คือ เอส เจ็ด ค่ะ ที่มีประสิทธิภาพการทำงานเร็วขึ้น จุดเด่นของชิปตัวนี้ก็คือเป็น System in Package ก็คือ เอส ไอ พี แบบ Double Side คือทำให้ชิปเนี่ยมีขนาดเล็กลง มีพื้นที่ใส่ชิ้นส่วนอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง Apple เนี่ยเขาเลือกที่จะเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้น เดิมจากแบตเตอรี่ของ Apple Watch Series หก นะจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์รุ่นใหม่คาดว่าอาจจะเพิ่มเป็น สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิแอมป์แปลว่าก็คงยังต้องชาร์จแบตแบบทุกๆวันอยู่ดีอะเมื่อไหร่จะใช้ได้ทั้งอาทิตย์คะ นอกจากนี้นะคะ Apple เนี่ยยังวางแผนการอัปเดตการทำงานของชิป Ultra Wideband ด้วยใน Apple Watch Series เจ็ด ใช่ไหมให้มันทำงานได้ดีขึ้น เพื่อให้การทำงานร่วมกับ iPhone และ AirTag รวมถึงการใช้งานเป็น Digital Key เนี่ยสะดวกแล้วก็ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ ต่อไปเราอาจจะใช้ Apple Watch เนี่ยแทนกุญแจรถกุญแจบ้านไปเลยก็ได้นะ ข้อดีของชิปใหม่ก็คือจะช่วยจัดการพลังงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อมารวมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ก็แปลว่าเราจะสามารถใช้งานได้นานขึ้นมากกว่า หนึ่ง วัน ไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันเหมือนซีรีส์หกนั่นเอง แต่ว่าจะจริงไหมก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราในทุกๆวันด้วยนะ แล้วก็มารอดูกันว่าเขาจะเปิดตัวแบบที่เราลือกันหรือเปล่า ทาง Apple เองเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาฟีเจอร์วัดสุขภาพการทำงานร่วมกับ Watch โอ เอส แปด ให้ดียิ่งขึ้นด้วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจจับการนอนได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการแบบวัดอัตราการหายใจ ก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวลือออกมาว่า Apple เขามีการวางแผนที่จะใส่เซ็นเซอร์วัดสุขภาพเข้าไปใน Apple Watch ใหม่ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิร่างกาย เซ็นเซอร์วัดความดันเลือด เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตาล แต่ข่าวลือล่าสุดเขาบอกว่าเซ็นเซอร์ สาม ตัวนี้อาจจะยังไม่พร้อมในปีนี้ มาดูเรื่องของราคาขายค่ะ พอๆกับ Apple Watch Series หก แหละไม่ได้แตกต่างกันมาก ส่วนวันวางจำหน่ายมีแนวโน้มว่าอาจจะวางขายช้ากว่าปกติค่ะ ก็เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะทำให้กระบวนการผลิตล่าช้ากว่าเดิม Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยเขาปรับดีไซน์ใหม่หมดใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขาต้องปรับกระบวนการผลิตให้รองรับกับชิ้นส่วนโมดูลใหม่ๆ Apple ก็เลยจะผลิตในช่วงเดือนกันยายนนี้ และคาดว่าจะวางขายจริงในช่วงปลายปีค่ะ แต่ข้อมูลราคาและวันวางจำหน่ายก็ต้องรอยืนยันจากงานเปิดตัวอีกทีนะคะ ก็จะเจอกันที่ สิบห้า หลุดลือทุกครั้งก็ค่อนข้างจะจริงกับงานเปิดตัวนะคะ นี่ก็สรุปแบบลือแบบลือแบบสุดๆมาให้แล้วอะเอาเป็นว่าแล้วเรามาเจอกันในงานเปิดตัว Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สรุปให้ฟังหมดทุกอย่างเลยในวันที่ สิบห้า ค่ะ ใครรออะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ceemeagain ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวบาย จะว่าไป iPhone เนี่ยนะ ของเก่ายังไม่ทันเก่าเลยจะได้ของใหม่อีกแล้วโว้